อ้าวสวัสดีครับผมสวัสดีครับพบกับหน่อยบ้านสวนฟาร์มครับ วันนี้หน่อยบ้านสวนฟาร์มสิพามา เฮ็ดปุ๋ยหมักครับปุ๋ยหมักขี้งัวครับ <coughs> ขี้งัวเริ่มหลายแล้วครับ ก็เลยมาเฮ็ดปุ๋ยหมักไว้ใส่ สวนยางครับใส่ต้นไม้ต้นตอกก็ได้ครับ ครับมาเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดไว้ใส่ครับ ว่าปุ๋ยคู่มื้อนี้อยากแพงแห้งอยู่ครับก็เลย มีขี้งัวมีขี้หมูมีหยังอยู่ก็เลยเฮ็ดอัน ปุ๋ยหมักครับไว้ใช้เองครับ เดี๋ยวมีอุปกรณ์นะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับมีหยังแน่ครับ อ้าวครับ อันนี้ก็คือกากน้ำตาลเนาะครับเนาะ อันนี้หาซื้อได้ตาม ร้านค้าทั่วไปครับ พวกขาย ปุ๋ยขายอาหารสัตว์นะครับ อันนี้กิโลละร้อยครับห้าลิตรครับกิโลละร้อย นี่ก็ร้านขายปุ๋ยครับ ทั่วไปครับ เอาแบบแบ่งขายก็ได้ครับหรือเป็นกระสอบแต่ว่ากระสอบของมันนี่แพงแห้งครับ ก็เลยซื้อมาแบบนี้ครับสองกิโล อันนี้บัวครับไว้รถครับ นี่ถังน้ำร้อยลิตรครับตัวนี้ครับ ครับ แล้วก็มีแกบครับ แกบนี่ผมเอามา เอามาเป็นตัว ให้ ขี้งัวมันบ่จับกันเป็นก้อนครับ แกบนี่ครับ ซื้อตามโรงสีครับโรงสีในบ้านกระสอบละสิบบาทครับ แกบ นี่ครับกระสอบละสิบบาทครับ แกบซื้อมาไว้ครับ สิมีจอบพั่วนะครับเนาะ เอาไว้ใช้ ครับ อันนี้ผมเสร็จเป็นชั้นครับ เป็นชั้นชั้นแรกชั้นแรกนี่ขี้งัวครับ ถ้าไผมีขี้งัวก็เอาขี้งัวถ้าไผมีขี้หมูก็ขี้หมู ถ้าไผมี ขี้เป็ดขี้ไก่ก็เอามาใส่ได้ครับ อันนี้ผม มีขี้งัวหลายครับ กองหนึ่งครับ อันนั้นเป็นสองกองครับสามกองครับ ผมเกี่ยผมโกยไว้ครับสามกองเสร็จหมดนี่แหละครับ ชั้นแรกผมเอาขี้งัวครับ เอาขี้งัวชั้นสองผมเอาแกบครับ เอามาแกบเอาแกบมาใส่ แล้วก็ต่อไปก็จะเอา น้ำ มาราดครับน้ำกากน้ำตาลกับยูเรียนะครับ เอามาราดข้างบนนี่ครับผมเสร็จเป็นชั้นเป็นชั้นขึ้นไปครับ ราดเสร็จแล้วก็เอาขี้งัวมาใส่คือเก่าแล้วก็เอาแกบมาถม แล้วก็เอาน้ำ ปุ๋ยนี่ครับราดครับน้ำกากน้ำตาลกับยูเรียนี่ครับ ราดผมเสร็จเป็นชั้นเป็นชั้นขึ้นไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยววิธีการเห็ดอย่างไร เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ อ่าครับมาเบิ่งวิธีการผสมนะครับ ยูเรียถุงนี้สองกิโลแต่ว่าผมใส่ แค่โลนึงครับ ใส่เบิด ครึ่งกิโลเออกิโลนึงประมาณครึ่งนึงแหละครับ ต่อน้ำร้อยลิตร กากน้ำตาลผมก็สิใช้ประมาณลิตรนึงนี่แหละครับ ใส่เลยลิตรนึง ประมาณลิตรนึงครับ คันนี้ครับประมาณลิตรนึง เทใส่เลยครับ กากน้ำตาลกับยูเรียเป็นตัวย่อยสลายครับ แต่ถ้าไผมีอันจุลินทรีย์เจ้าปวก จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง จุลินทรีย์หน่อกล้วยเอามาผสมใส่ได้ครับ นี่ผมบ่ได้เฮ็ดไว้ครับจุลินทรีย์เจ้าปวกครับ ถ้าไผมีก็เอาใส่ได้ครับ คนครับคนให้มันละลายทางใต้ครับ ให้ปุ๋ยให้กากน้ำตาลมัน ละลายเข้ากันครับ คิดว่าได้ที่แล้วก็ตักใส่บัวเลยครับ แล้วก็ราดเลยครับ ลดเลยครับนี่ครับ ลดเลยครับ เอาใช้อีกก็ได้ครับ ให้ความชื้นอยู่ที่ห้าสิบ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์พอแล้วครับความชื้นครับ ลดเลยครับ อ้าวครับผม หลังจากที่ เราพอแล้วเราก็เอา ผ้ายางคลุมครับ กันไก่เพิ่นมาเขี่ยครับ ผ้ายางคลุมให้กันไก่เพิ่นมาเขี่ยแล้วก็ให้ มันอบอยู่นี่ครับทำปฏิกิริยาครับ ในการ ย่อยสลายครับ ก็อาทิตย์ทิ้งไว้อาทิตย์หนึงครับหรือเจ็ดมื้อ แล้วเราจะมาเปิดกลับครับบัดนี้ครับพลิกกลับ พลิกกลับด้านครับ ช่วงที่เราพลิกกลับด้านนั่นแหละครับมันสิผสมกันเลยครับบัดนี้ครับ มันสิบ่เป็นชั้นไผชั้นมันครับบัดนี้ครับ เรากลับด้านนะครับ มันก็สิผสมผสมกันเลยครับบัดนี้ครับ มันสิบ่เป็นชั้นไผชั้นมันบัดนี้ครับ ฮอดเจ็ดมื้อแล้วเราก็มาเปิดเปิดแล้วเราก็กลับกลับปุ๋ยครับ มันก็สิผสมคะกันเลยครับบัดนี้ครับบ่เป็นชั้นไผชั้นมันครับบัดนี้ครับ กลับด้านเสร็จแล้วก็ คลุมไว้คือเก่าครับทิ้งไว้ อีกเจ็ดมื้อครับ หรือว่าใครอยากเอาไว้นานๆก็เดือนหนึงก็ได้ครับจังเอาไปใช้ ว่า หรือว่าไผสิกลับแล้วก็ ใส่กระสอบไว้ก็ได้ครับ ใส่กระสอบไว้ก็ได้กะพุ่นละครับใกล้เดือน ฝนสิมาพุ่นละครับจังเอาไปใส่ก็ได้ครับ สิใส่ ยางใส่มันใส่ไม้ประดับใส่ไม้ผลได้เบิดครับบัดนี้ครับ แต่ว่าใส่หลายบ่ได้เด้อครับใส่ต้นยางประมาณต้นละกิโลครับ ต้นละกิโลต้นละสองกิโลครับถ้าใส่ยางครับ แต่ถ้าใส่พวก พืชผักก็อย่าใส่หลายครับเดี๋ยว มันสิไหม้ก่อนครับ ว่าเราได้ผสมคลุกเคล้าแล้ว มันสิแห้ง ปุ๋ยขี้งัวนี่มันสิมีประสิทธิภาพหลายขึ้นกว่าเก่าครับแต่ถ้าเอาไปแต่ถ้าเราบ่ได้อั่นเฮ็ดหยังกับมันเลยนี่เอาไปใส่ เลยนี่ก็ ประสิทธิภาพมันก็สิบ่ค่อย มีปานใดครับเพราะว่ามันยังบ่ได้ผ่านการ หมักการผสมหยังเข้าไปครับ แต่อันนี้เรา หมักผสมแล้วครับ ประสิทธิภาพของมันก็สิแรงขึ้นกว่าเก่าครับมีคุณภาพ หลายขึ้นกว่าเก่าครับเวลาไปใช้เราก็ อย่าใส่หลายครับ หน่อยบ้านสวนฟาร์มครับพามา เฮ็ดปุ๋ยหมักครับปุ๋ยหมักขี้งัวครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ครับกดกระดิ่งติดตามไว้เผื่อมีคลิปใหม่ๆลงให้เบิ่งครับ สำหรับคลิปนี้พามาเฮ็ดปุ๋ยหมัก ขี้งัวครับ เอาไว้ใช้เองครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ครับ กดกระดิ่งติดตามไว้ครับเผื่อมีคลิปใหม่ๆ ลงให้เบิ่งครับ ขอบคุณครับ ทุกกำลังใจครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ หน่อยบ้านสวนฟาร์มครับผม ฝากกดติดตามด้วยครับ